สวัสดีครับ สวัสดีไปยังทุกแขวงทุกเขตทุกประเทศทุกอาณาจักรครับผม บ่ว่าสิสร้างการสร้างงานอยู่ทางใด เป็นกำลังแรงใจให้ครับ บ่าวเมืองเลยเขยอุดรรายงานตัวครับผม มื้อนี้มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังครับ เกี่ยวกับคนเกาหลีล่ะ มันคือมาขี้ต้มขี้ตั๋วขี้โกงคักแน่แท้ครับผม บางคนบางจำพวกเด้อครับ บ่ได้เหมารวมเบิด ก็คือคนบ้านเฮาล่ะครับ มีคนดีคนบ่ดีล่ะครับ ก็ฝากไปถึงพี่น้องบ้านเฮาครับผม ผู้ที่อยากเข้ามาเฮ็ดงาน เงินอยู่ในถุง ในห่อ ในกระเป๋าเจ้าของ อย่าให้เขามาต้มเขามาตั๋วเอาได้ครับผม โอนมา 10,000 20,000 30,000 มามัดจำไว้ สิพาบินไปเฮ็ดงาน ได้ไปแน่นอน ได้ 100% ได้ชัวร์ แม่นคำเพิ่นครับ แม่นคำเพิ่นเว้าครับพี่น้อง ได้แน่นอน ได้ 100% ครับ แต่บ่ได้มาเฮ็ดงานเด้อครับ บ่ได้มาเฮ็ดงาน ที่ว่าได้นี่ได้ถืกต้มถืกตั๋วแน่นอนครับผม จำเอาไว้ครับ เงินเฮาอยู่ในกระเป๋า รักษาดีๆ คิดเบิ่งดีๆ ครับผม แล้วก็พี่น้องที่เข้ามาแล้ว เขาก็เข้ามายากครับ เข้ามายาก เข้ามาได้แล้วซ้ำมาเสี่ยงดวงเอาอีก มาถืกหม่องบ่ดี ถืกต้ม ถืกตั๋ว ถืกเถ้าแก่ขี้โกงครับผม จั่งใดก็ซ่างสู้เอาครับพี่น้อง ได้มาแล้ว หาเอาจนพอครับ มื้อหนึ่งพอ ค่อยกลับไปบ้านเกิดเมืองนอนเฮาครับพี่น้อง จงอย่าย้านที่จะเริ่มต้นก้าวใหม่ โอกาสยังมีมากพอๆ กับอากาศที่อยู่รอบตัวเฮา ขึ้นอยู่ที่ว่าเฮาสิพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส หรือสิพลิกโอกาสให้เป็นวิกฤต ฝากเป็นการบ้าน ฝากไว้ให้คิดครับ แก้ว สวัสดีครับ